5 หน้าที่นะครับของ HDL นะครับผม เราจะคุยกันว่าไอ้ HDL หรือว่าไขมันดีเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงบ้างทำไมมันถึงสำคัญนักหนานะครับไอตัว HDL เนี่ยมันเป็นไขมันดีเนาะถ้ามีเยอะเนี่ยก็จะดีนะครับถ้ามีน้อยไปจะไม่ดีนะครับ HDL เนี่ยในผู้ชายถ้าต่ำกว่า 40 นะครับถือว่าต่ำนะครับในผู้หญิงถ้าต่ำกว่า 50 ถือว่าต่ำนะครับซึ่งถ้าค่า HDL คุณต่ำความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองของคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ได้สำคัญเพียงแค่แต่ไขมันเลวสูงนะ HDL ต่ำก็มีความสำคัญนะครับหน้าที่ที่สำคัญข้อหนึ่งนะครับของ HDL ที่หลายคนมักไม่รู้ข้อที่1เนี่ย HDL ลดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับทำไมคนเราถึงกลัวไขมันเลวทำไมเราถึงกลัว LDL กันเพราะว่าเรากลัวไขมันเนี่ยมันจะไปอุดตันหลอดเลือดถูกไหมพอมันอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็เกิดเจ็บหน้าอกเกิดโรคหัวใจขึ้นมาพอเวลาที่มันไปเกิดอุดตันหลอดเลือดสมองก็เกิดสโตรกนะครับมีปัญหาเรื่องของอ่อนแรงนะครับอาการทางระบบประสาทเยอะแยะเลยนะครับผมทีนี้หมอเริ่มต้นที่ว่าเวลาที่ก่อนมันจะอุดตันน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยคือหลอดเลือดมันอักเสบก่อนพอหลอดเลือดอักเสบปั๊บเนี่ยไขมันจะเข้ามาเกาะเพราะฉะนั้นเนี่ย HDL เป็นตัวลดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับผมทีนี้ตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดได้คือ Fish Oil นะครับผมต่อมาเนาะข้อที่2นะครับผม HDL เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมีหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระจากที่หมอเคยบอกไปว่าเวลามี LDL เนาะหรือว่าคอเลสเตอรอลตัวร้ายเนี่ย ก่อนที่เขาจะไปเกาะเนี่ยตัวเขาเองจะต้องกลายเป็นอนุมูลอิสระก่อน ถ้าเกิดตัว LDL เนี่ยมันกลายเป็นอนุมูลอิสระเขาจะเรียกกันว่า Oxidized LDL นะครับพอเป็น Oxidized LDL เนี่ยมันจะเกาะจะพอกหลอดเลือดเก่งมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย HDL เนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะฉะนั้นช่วยลดการเกิด Oxidized LDL นะครับช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระของ LDL นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว HDL ก็เลยช่วยป้องกันไม่ให้มันไปเกาะได้นะครับตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Coenzyme Q10 นะครับ Coenzyme Q10 เนาะในคนที่มี HDL ต่ำนะครับถามว่าทำไมต้องใช้ Coenzyme Q10 นะครับ CoQ10 เนี่ยป้องกันไม่ให้ LDL ธรรมดาเปลี่ยนไปเป็น Oxidized LDL นะครับต่อมาข้อที่3อันนี้เป็นคีย์สำคัญของ HDL ว่าเอ๊ะทำไม HDL ถึงสำคัญนักหนานะครับตัว HDL เนี่ยเป็นตัวพาคอเลสเตอรอล จากหลอดเลือด ไปทำลายทิ้งที่ตับ เพราะฉะนั้น HDL เนี่ยหน้าที่สำคัญมากๆเลยคือเขาจะไปเอาคอเลสเตอรอลเนี่ยที่มันเกาะอยู่ตามหลอดเลือดเนี่ยเอาออก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่มี HDL น้อยเนี่ยโอกาสการเกิดหลอดเลือดตีบตันมันเลยมีเยอะนะครับทีนี้ก่อนจะเอาออกได้มันเริ่มจากหลอดเลือดอักเสบก่อนอักเสบเสร็จปุ๊บ LDL เปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระ แล้วก็ไปเกาะพอเกาะเสร็จแล้ว ภาวะต่อมาคือจะมีแคลเซียมมาเคลือบทำให้ไอ้ตรงที่มันตีบเนี่ยมันเกิดการแข็งตัวแล้วก็หลอดเลือดเสื่อมนะครับทีเนี้ยการจะป้องกันตรงนี้ได้การจะป้องกันหลอดเลือดเสื่อมหลอดเลือดแข็งตัวได้ต้องเอาแคลเซียมออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ป้องกันแคลเซียมเกาะพอกหลอดเลือดคือวิตามิน K2 นะครับผมวิตามิน K2 ที่แนะนำให้ทานคือฟอร์ม MK7 นะครับผม MK7 เนี่ยเขาจะคอยเอาแคลเซียมที่มันเกาะพอกคอเลสเตอรอลอยู่เนี่ยเอาออกแล้วพาสิ่งเหล่านี้ไปที่กระดูกทีนี้ HDL เนี่ยเขาจะไปเกาะแล้วก็ดูดคอเลสเตอรอลที่มันเกาะพอกอยู่เนี่ยเข้ามาไว้ในตัวเขาเอง พอดูดเข้ามาอยู่ในตัวเขาเองแล้วเนี่ยก็จะไปทำลายทิ้งที่ตับต่อมาข้อที่4 HDL เนี่ยช่วยลด LDL ด้วยนะครับ HDL เนี่ยเขาเป็นตัวลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดถูกไหมเวลาเขาไปเกาะหลอดเลือดเนี่ยเขาก็จะดูดคอเลสเตอรอลมาไว้ในตัวเขาเองเช่นกันพอเวลา HDL เนี่ยไปเจอ LDL ในหลอดเลือดตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยพอเวลาเจอกันปุ๊บเขาก็จะดูดตัวคอเลสเตอรอลจาก LDL เนี่ยเข้ามาไว้ในตัวเขาเองแล้วก็พาไปทำลายทิ้งที่ตับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆคนเนาะที่เวลาดูค่าคอเลสเตอรอลรวมแล้วมันสูงบอกโอ้ย200นะครับหรือ200กว่าแต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ย HDL มันสูงแต่ LDL ไม่สูงนะครับอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็การที่มี HDL สูงๆเขามีส่วนในการช่วยลด LDL ด้วยนะครับต่อมานะครับข้อที่5นะครับ HDL เนี่ยมีฤทธิ์ในการช่วยต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย HDL เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของลิ่มเลือด อุดตันได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงความเสี่ยงเรื่องไวรัสต่างๆเนาะคนที่มี HDL สูงก็มีความเสี่ยงในการเกิดผลข้างเคียงจากไวรัสหรือจากวัคซีนได้น้อยกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ